ไอโยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในอัปเดตของ Mega Harvest นี่เองนะครับผมหรือว่า Harvest นี่เองนะ ซึ่งถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ ก็เหมือนจะเป็น Summer วี ทู นั่นแหละนะครับถ้าเรียกตามภาษาผมนะครับทุกคน ก็มาคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าก็จะมีของมาเพิ่มเติมมากกว่าเดิมด้วยนี่เองนะ ซึ่งเราก็จะบอกไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคเริ่มต้นที่อย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับสลับ seed นะครับผมทุกคน seed ก็จะมีมาใหม่ทั้งหมดน่าจะ สี่ อันด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นใน shop ก่อนนะ ถ้าเป็นใน shop ก็จะมีอันนี้นะครับ Preacher Press นะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ Loquat Seed นะครับผม แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ Bell Pepper Seed นะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนะครับ จะเป็นอันนี้นะฮะ นี่นะครับ ลา อะไรเนี่ย Rafflesia Seed นะครับผมอันนี้ชื่อเท่มากเลย แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมจะมีแค่ สอง อันนะครับ ถ้าเป็นใน shop นะ ผมจะมีแค่ Rafflesia นะครับ ก็คืออันนี้นะครับผมกับ Bell Pepper Seed นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกให้ดูแล้วกัน โอเคสิเราก็รอมันโตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ขนาดต้นก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Rafflesia นะครับผมที่ผมไปวางไว้ ส่วนนี้คือ bell pepper นะครับ ก็คือจะเป็นต้นพริกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลผลิตนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีเวนต์ก่อนเลยละกันนะครับ อีเวนต์ก็คืออันนี้นะครับผมตรงกลางนี้คล้ายๆเดิมนะครับทุกคน คล้ายๆเดิมเลยก็คือเอาของมาใส่นะครับ ก็ให้เราเนี่ยนะครับ เอาพวกแบบว่าพวกผลผักผลไม้อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นในฤดูกาลของซัมเมอร์นะครับ เอามาใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกในพวกในนี้นะครับ ก็คือจะได้หมดเลยนะครับ นี่ก็คือจะได้หมดเลยนะ ตั้งแต่ไอ้พวก cauliflower นะครับ จนถึงไอ้ข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็คือน่าจะได้หมดเลยนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เอาพวกผักผลไม้ของฤดูกาลซัมเมอร์มาใส่นะครับ ก็เอามาใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากเสียเวลาก็เก็บเกี่ยวทีเดียวนะครับ เก็บเกี่ยวทีเดียวมาคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีข้อความหนึ่งนะครับ ที่มันจะกดใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มันจะบอกว่าเอ่อ get all นะครับ in inventory เรานะครับ ก็คือมันจะใส่ให้หมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปใส่ทีละอันเองนะครับ ซึ่งนี้จะสะดวกสบายมากนะครับผม แต่อีเวนต์นี้เหมือนผมจะเล่นไปแล้วนะครับ ทุกคนก่อนที่มันจะ ก่อนที่มันจะหายไปแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเล่นไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ของมาด้วยนะครับ ผมมีเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า <laughs> เป็นสกุลเงินใหม่แล้วกันนะครับ ผมมีอยู่ สอง อันนะครับ ตอนนี้ซึ่งซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก Delphinium Seed นะครับผมท่านผู้ชม ซึ่งพอใครใส่ของเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ drop ของออกมาให้นะครับผม ซึ่งรางวัลก็ดูตามนี้เลยก็ได้นะครับ ทุกคน เออ มันก็จะ drop ให้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมใส่ไปประมาณ สองพัน กว่าๆเองนะครับ ก็คือระดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ได้ของมาเยอะมากนะครับ ได้ของมาน่าจะเกิน ห้าหก อย่างเลยนะครับ หนึ่งในนั้นคือ Honey Sprinkler นะครับที่ผมได้มาแล้วเราก็จะได้เป็นในเหรียญนี้มาด้วยนั่นเองนะครับ นี่เหรียญนั้นใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็มาซื้อของได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Summer Seed Pack นะครับ ซึ่งนี่ผลผมจะได้มาด้วยนะ แต่ผมยังยังไม่ได้ใช้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่ สอง อันนะทุกคน เราซื้ออะไรไม่ได้ งั้นเราก็ซื้อ Delphinium Seed ไปก่อนเลยละกันนะครับหนึ่งอันนะครับ โอเค ซื้อมาอันนึงก่อน ในนี้นะครับก็จะมีเป็น Summer Seed Pack นะครับผมที่ให้สุ่มเอ่อ seed นะครับ แล้วก็จะมีต้นใหม่นะครับ Delphinium Seed นะครับ แล้วก็ Lily of the Valley Seed นะฮะ แล้วก็ Traveler Fruit Seed นะครับ แล้วก็ Mutation Spray Burn นะครับผม เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นที่เอาไว้ฉีดนะครับ ฉีดต้นต้นอะไรก็ได้นะครับ ฉีดแบบพวกผลอะไรก็ได้นะครับ แล้วมันจะติดเป็นเอ่อ buff burn นะครับผม ก็เหมือนจะเป็นเผาไหม้อะไรพวกนี้นะครับ แบบลูกไหนถ้าอยากให้มันติด buff ก็เอานี้ไปฉีดได้นะครับ มันจะติดเป็น burn ให้นะครับผม ถ้าเป็นอันนี้นะ แล้วก็จะมี Oasis Craft นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกของตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็รอมันขายได้นะครับ แล้วก็จะมี Oasis Egg นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไข่ใหม่นะฮะ ซึ่งก็จะมีสัตว์ใหม่ด้วย ก็จะมี Meerkat นะครับ แล้วก็ Sand Snake นะครับ แล้วก็ Axolotl นะครับ แล้วก็ Hyacinth Macaw นะครับผม นกแก้วมาคอนี่เองนะ แล้วก็จะมี Fennec Fox นี่เองนะครับผม อ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะมีแฮมสเตอร์นะครับ <laughs> นี่แฮมสเตอร์หน้าตาน่ารักมากเลยทุกคน เออ แต่ว่าต้องรอรีก่อนแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ขายนะครับ เออ ถ้าใครที่อยากจะได้พวกนี้ไว้ก็เล่นอีเวนต์เยอะๆนะครับ จะได้มีเงินนะครับ มาซื้อนี่เองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิด Summer เอ่อ Summer Seed Pack กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับผมทุกผู้ชมไป let's go เลยครับ ไป ขอแบบดีๆ สักอันหนึ่ง อุ้ย เอ้ยเอ้ย ได้ของดีเฮ้ยเอ้ย ได้ regen อยู่นะ ได้ regen อยู่ครับทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เฮ้ย ผมได้ regen มา มันคืออะไรอ่ะอุ้ย มันก็ไม่ค่อยดีมากดีกว่า ได้แคนตาลูปมาครับ แคนตาลูปครับผม ก็ยังดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันดีกว่านะครับ โอเค แคนตาลูป วางเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็วาง Delphinium นะครับ ผมจะวางตรงนี้แล้วกัน Delphinium วางไปตรงนี้ ชึบ โอเค อ่ะ ตอนนี้ต้นลาฟาเซียของเราโตเต็มที่แล้วนะครับ เก็บมาเลยนะครับผม ส่วนต้นพริกของเรานะครับ ยังไม่ออกผลเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่ <laughs> เป็นไร ส่วนเกียร์ก็เรามาเช็คกันนะครับว่ามีอะไรใหม่ไหมนะครับ เกียร์เหมือนจะมีแว่นตามาใหม่นะครับหนึ่งอันนะครับผม magnifying glass นะครับผม เหมือนจะเป็นแว่นตาไว้ส่องขยายอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งความสามารถที่ผมเอออ่านเอานะครับ เหมือนกับว่าเราจะสามารถซื้อแว่นตานี้นะครับ แล้วเราเอาไปส่องได้นะครับ เอาไปส่องแบบในยังอยู่ในต้นไม้อยู่ได้นะครับ คือยังแบบยังไม่ได้เอาออกนะครับ คือยังไม่ได้แบบกด E เก็บอะไรพวกนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะเอาเนี้ยไปส่องได้นะครับ ว่ามันมูลค่าเท่าไหร่แล้วนี่เองนะ ซึ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ก่อนที่เราจะเก็บไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้มูลค่าได้แล้วนะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราเอาแว่นนี้ไปส่องก่อนได้นะครับ ก่อนที่กด E เก็บนี่เองนะครับ แล้วเอามาขาย อันนี้ก็ถือว่าดีนะ magnifying glass นะครับ แต่ไม่รู้จะมาขายตอนไหนนี่สิ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ต้น bell pepper นะครับ โตแล้วนะครับผมนี่ มันคือต้นเขียวๆอ่ะ ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบสีอื่นๆนะ คิดว่าโตมาจะสีรุ้งไม่ใช่นะครับ โตมาเป็นสีเขียว <laughs> ส่วนต่อไปนะครับ ต้น Delphinium ของเรานะครับ <laughs> นี่ แม่ต้นนิดเดียวเองอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมเก็บไปละอัน อ่ะ อันนี้คือต้น Delphinium นะครับทุกคน แม่ อันเล็กกระจิ๋วเดียว โอ้โห เดี๋ยวลองเอาไปเช็คมูลค่าหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะราคาเท่าไหร่นะครับทุกคน เนี่ย Delphinium เรา ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ แล้วก็เช็คราคา pepper bell แล้วกัน เอ้ย bell pepper นะครับ ราคา สี่หมื่นหกพัน นะครับทุกคน โอเค แต่เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกรอบแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะดูสรุปแบบง่ายๆเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้ทำการเขียนมาใน Discord แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นข้อความยาวๆนี้นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเอ่อการเก็บเกี่ยวนะครับในฤดูกาลร้อนนะครับหรือว่า summer นะครับก็คือยังไม่สิ้นสุดลงนะครับ เราขอแนะนำนะครับก็คือจะเป็น Mega Harvest นะครับซึ่งจะเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับของอีเวนต์ summer นั่นเองนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้นะครับจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแทนอีเวนต์ summer ธรรมดานะครับผมเฮ้ยหรือว่าอีเวนต์ summer ธรรมดาก็ยังอยู่นะครับแต่จะมีเป็น Mega ขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งมีโอกาสนะครับที่เจ้า Mega Harvest นะครับจะมาแทนอีเวนต์ summer ธรรมดานะครับผมซึ่งมันจะทำให้เก็บเกี่ยวได้มากขึ้นอยู่ที่คูณสองนี่เองนะครับนี่กิฟ คูณสอง summer นะครับผมสลับ Harvest Event นะครับผมก็คือถ้าอีเวนต์ไอ้เจ้า Harvest นะครับมาแทน Summer นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเวลาใส่พวกผักผลไม้นะครับเราก็จะได้คะแนนคูณสองนะครับผมสลับอันนี้นะฮะ อ๋อเหมือนจะใช่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ได้ทำการเขียนไว้นะครับสำหรับอีเวนต์นะครับเขาบอกว่า Mega Harvest นะครับมีโอกาสหนึ่งในสามนะครับที่จะมาแทนในเจ้า Summer Event ธรรมดานี่เองนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเวลาใส่พวกผักผลไม้ของ Event Summer นะครับมันจะทำให้เราได้คะแนนคูณสองขึ้นนี่เองนะครับนั่นคือเราจะได้คะแนนมากขึ้นนะครับสรุปแล้วนะครับก็คือเหมือนอีเวนต์ Summer ธรรมดาก็ยังจะอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีอีเวนต์ Summer เป็น Mega Harvest มาแทนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าในแต่ละครั้งที่อีเวนต์มาเนี่ยนะครับมันเป็น Summer ธรรมดาหรือมันเป็น Mega Harvest นะครับถ้าเป็น Mega Harvest มาก็โชคดีไปนะครับใส่ผลไม้ก็ได้คูณสองนี่เองนะครับอุ้ยซึ่งนี้น่าสนใจมากนะครับทุกคนเหมือนในทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับจะมีพ่อค้าเล่ร่อนนะครับเออเป็นพ่อค้าเล่ร่อนเหมือนเป็น เอ็น พี ซี ลับเลยพวกนี้นะครับเหมือนจะมานะทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับแล้วจะหายไปในทุกๆสามสิบนาทีนะครับที่มานี่เองนะโอเคซึ่งมันก็จะมีตัวนี้นะครับ Sky Merchant นะครับผมแล้วก็เป็น Genome Merchant นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าขายอะไรบ้างนะครับทุกคนแต่ต้องรอดูอ่ะสี่ชั่วโมงนะครับอุ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับถ้าเราไม่ได้อ่านใน Discord นี่คือเราน่าจะไม่รู้แน่นอนอันนี้ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นพืชใหม่แล้วนะครับที่มีนะครับผมก็คือจะมี Pitcher Plant นะครับผมแล้วก็ Traveler Fruit นะครับแล้วก็ Guanabana นะครับผมแล้วก็จะมี Lily of the Valley นะครับแล้วก็ Aloe Vera นะครับแล้วก็ Rafflesia นะครับ Peace Lily นะครับแล้วก็ Delphinium นั่นเองนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับก็จะมี Phoenix Fox นะครับแล้วก็ Hyacinth Macaw นะครับแล้วก็ Sand Snake นะครับแล้วก็อีกสามตัวนะครับผมรวมถึงน่าจะเป็นแบบพวกแฮมสเตอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็นไอเทมใหม่แล้วนะครับก็จะมีไข่โอเอซิสนะครับที่ไปซื้อได้จากตรงกลางนี่นะครับตรงอีเวนต์นะฮะซึ่งก็จะมีเป็นห้าตัวปริศนาที่อยู่ในนั้นนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะครับแว่นนะครับผมแว่นส่องขยายนะครับ magnifying glass นะครับผมซึ่งน่าจะเอาไว้ดู ข้อมูลมูลค่าได้นะครับ ก่อนที่เราจะเก็บได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็เอาไปส่องดูได้ว่าแต่ละต้นเนี่ยที่ผลผลิตมันออกมาแล้วนะครับ ว่ามูลค่าเนี่ยมันมันเท่าไหร่นะครับไอ้ไอ้เจ้าผลนี้นะครับก่อนเราจะเก็บมาได้นั่นเองนะครับ ก็คือดีมากไม่ต้องเก็บมาแล้วก็เช็คแล้วนี่เอง ก็คือเอาแว่นไปเช็คก่อนได้นะครับ แล้วก็ Burn Mutation Spray นะครับผมก็คือจะมีสเปรย์ที่ฉีดแล้วจะเป็นสถานะ burn แล้วนี่เองนะครับผม แล้วก็จะมี Chilled Mutation Spray นะครับผมก็คือจะฉีดแล้วจะเป็น Mutation ของ Chill นี่เองนะครับ แล้วก็จะมี Cloud Touch Mutation Spray นะครับ ก็คือเวลาฉีดแล้วก็จะเป็น buff ของ Cloud Touch นี่เองนะครับผม แล้วก็ Oasis Create นะครับ ก็จะมี เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์อยู่ในนั้นนี่เองนะครับ เป็น cosmetic นะครับ อันนี้เอาไว้สร้างบ้านเลยก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็ Iconic Genome Create นะครับผม ห้า Impossible Classic Genome Insight ว่ะ เฮ้ย อันนี้น่าจะต้องรอ เอ็น พี ซี ปริศนามาขายนะครับ ไอ้เจ้าตัว Genome เนี่ย ทุกๆ สี่ ชั่วโมงอาจจะมาครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมต้องรอดูว่าจะมาตรงไหนนะ ตรงนี้ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ buff ใหม่ครับ อันนี้ก็คือจะมีโอกาสที่จะทำให้เติบโตนะครับ เร็วมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ go up speed นะครับผม แล้วก็จะ เออเขาเรียกว่าให้ buff เป็น Aurora Mutation ด้วยนะครับสำหรับเจ้าผลของเรานะครับผม ซึ่งตรงนี้มี buff ที่มีชื่อว่า Aurora Borealis นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับมีอีเวนต์ใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือเป็น Tropical Rain นะฮะ ซึ่งจะทำให้ต้นแต่ละต้นของเรานะครับ โตขึ้นเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยู่ในเอ่ออีเวนต์นี้นะครับผม แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยติดเอ่อ mutation เขาเรียกว่าอะไรอะ Denches หรอ หรือว่า Denche หรืออะไร เออ น่าทำให้แบบเปียกอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะมานี้ แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่ามีกิจกรรมลับๆอีกมากมายนะครับ เป็นอีเวนต์แต่ไม่รู้คืออะไรนะทุกคนเขาไม่ได้เขียนไว้นะนี่ อุ้ยสลับ buff Aurora ครับสลับ buff Aurora นะครับ ถ้าติดนะฮะ จะมีโอกาสคูณนะครับ ไม่จะมีโอกาสอีก คือจะคูณนะครับ ผลไม้ของเรานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไอ้ยคูณ เก้าสิบ นะครับ โอ้โห คูณ เก้าสิบ เลยนะ ถ้าติด buff Aurora นะครับท่านผู้ชม เนี่ยออโรรานะครับ ถ้า obtain เนี่ยนะครับ ติด เก้าสิบ เลยนะครับ คูณ เก้าสิบ ส่วนถ้าเป็น buff นี้นะครับเดนเชสนะครับผม ถ้าติดนะฮะ มันจะคูณให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่คูณห้านะครับ โอ้โห เป็นเปอร์เซ็นต์บ่อยเหลือเกิน ผมติดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ คือจะคูณ ห้า ให้นะครับ ถ้าติดเป็น buff นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็บอกว่ามีการกลายพันธุ์ลับๆอีกมากมายเลยนะครับ เป็น Secret Mutation นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลายพันธุ์เป็นตัวอะไรแล้วนะครับ จะเป็น <laughs> จะเป็น The Hulk หรือเปล่านะครับ ตัวสีเขียวๆนะครับ ไม่ใช่ละ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น หก New Summer Cosmetic นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของตกแต่งสร้างบ้านนะครับสำหรับอัปเดตคร่าวๆนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าอัปเดตมันจะไม่ค่อยที่จะปรับอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่พอไปอ่าน Discord ที่แอดมินเขียนมาแล้วก็คือ เยอะพอสมควรนะ ก็ไม่น้อยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยรายการสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบาย see you ครับ